เพราะว่าเขาเป็นสุดเท่ของหนูเอง
ไหนโชว์กล้องเร็วโชว์กล้องเร็ว
เออ
ใช้คำว่าที่สุดแห่งความเป็นเด็กดี
โอ้
ไม่ใช่เด็กแล้วแล้วหนูอายุสามขวบแล้ว
หนึ่งของ T-pop
จริง ไม่เอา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 
วางไป
น้ำตา
ว่าฉันฟัง
รายก็ได้ดอนใหม่วงวิสค่ะ
Passionate process
ฟังซ้ำได้ไหมคะ
พูดอะไรไม่คิด แต่ฉันคิดทุกคำก็มันรู้สึกแล้วไง
สวัสดี Today Play
พวกเรา one two three four
VIIS
สวัสดีค่ะ ทารานะคะ
สวัสดีค่ะอะตอมค่ะ สวัสดีค่ะเชียร์ค่ะ
สวัสดีค่ะ สัญญาค่ะ
สวัสดีค่ะ ปลายฟ้าค่ะ
คุณอ่านโจทย์มาหรือยัง ผมอ่านโจทย์มาแล้วแล้วผมพร้อมที่จะเล่น
ก็ได้โดนมาของวิส
ไม่ใช่ เขาจะเปิดใช่ไหมคะ เขาจะให้ซีรีอ่านเนื้อเพลงหนูอะหนูเป็นหนูเป็นชำนาญ
ชำนาญเรื่องเนื้อเพลง
พี่อย่าคาดหวังสิ
จริงๆพี่อย่าคาดหวังเนี่ยตอบหมดทุกข้อเลย ถ้าไม่ถ้าตอบผิดข้อหนึ่งก็จะโดนลงโทษแทน
ใช่ เพราะว่าเขาออกตัวแล้วว่าเขาอะที่หนึ่ง
จริง
ที่หนึ่งของ T-pop
จริง
ไม่เอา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 
<laughs>
วางไป
ก่อนไปเล่นเกมพี่ขอหนึ่งคำให้กับเกมนี้สักนิดหนึ่งค่ะ ขอทุกคนเลยนะ
โอ้
อืม ได้
หนึ่งคำเหรอ
หนึ่งคำไง
ผู้ชนะค่ะ
ขอบคุณนะ
หนูใช่ไหมคะ number one
อุ้ย
number five
น้ำหอมเหรอ
รู้ตัวเลย
หนูให้พี่เต็มที่ number four ให้เชียร์เป็น number five
รอดู
อ่ะ
Number zero
ไม่มีคะแนน
มาก่อนหนึ่ง
มาแพ้ไปแล้วค่ะเมื่อกี้
You don't know what you talking about you don't know how I will fly do you wanna fight
สัญญายังไม่ได้
You see What Passionate process
ฟังซ้ำได้ไหมคะ
My time process ค่ะ
พอ
ใช่ไหมคะมันใส่ เดี๋ยวฟังเฉลย มันใช่อยู่แล้วอะ
Get in or get out of my way.
ผู้ชายเราเอง
This chick
You don't know what you're talking about. Uh, You don't know how high we flying. Do you wanna find out today?
คือพี่เขาจะเกลียดหนูไหมคะ ที่หนูตอบไม่ได้อะ
มีข้ออื่นมีข้ออื่นมีข้ออื่นโอเค
ขอโทษนะ พอเป็นสำเนียงแบบนี้ฉันจำอะไรไม่ได้เลย
คืออายมากกว่านี้
PERSES ถ้าเกิด you guys do you อะ
เมื่อกี้คือแบบ you don't know ใช่ you don't know
ชัดเจนอยู่แล้วเราเป็นอะไรแค่เพื่อนพี่น้องที่คอยห่วงใยคือตำแหน่งที่เธอมอบให้
ใช่ไหมพี่ใช่ไหม หนูตอบค่ะ
อย่างเงี้ย
ผิดผิดหน้าที่ของทิกเกอร์ค่ะ
มั่นใจไหม
มั่นใจ
ยังไม่ครบผิดหน้าที่ของทิกเกอร์
กับอาอายค่ะ ไม่ได้เราแพ้ไม่ได้ มั่นใจเต็มร้อยมั่นใจ
อายอ่ะ
ถ้ามันมีห้าคนตอบได้ห้าคน
ตอนนี้อายมากพี่ฉันปลง
ตอนแรกเธอตอบมาอยู่
ขอคำหนึ่งขอสัก point หนึ่งสองคนได้แล้วสองคน chill out หน่อย please
Going light going light from from do you like do you like boom boom you be like you be like ซูมซูม you be you you be your ทูมทูม
พี่หนูพูดไม่ทัน
พี่พี่หยุดวิดีโอแล้วพี่กลับไปดู footage หนูมั่นใจมากหนูออกคนแรกเมื่อกี้
มือมันยกแต่ปากไม่ขยับอะไม่ยอมพูด
ก็ให้ชนะชนะทุกคนเลยไหมคะ
อ่ะให้ดวงเป็นตัวตัดสินไปไม่แต่เมื่อกี้ฉันไม่ได้พูดชื่อเมื่อกี้ฉันไม่ได้
ไม่ได้พูดชื่อตัวเองอ่ะหนูหนูสละสิทธิ์ด้วย
สละสิทธิ์เหมือนกัน
ที่ยกแต่ไม่ได้
เหลือใคร
พี่ด้วยปะ
พี่ไม่ได้ยกมือนี่
ออกไป
ยกมือ
ออกไป
ไม่ได้พูด
ออกไป
ไม่เป็นไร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 
เป่ายิงฉุบ
เป่ายิงฉุบเป่ายิงฉุบ
ฟออีค่ะ
อะไรอ่ะ
มันขึ้นมาก็รุมรุมรุม
อย่าลอย
คำแรกคือคำตอบ
เหลืออีกกี่เพลงคะพี่
โอ้พี่พี่เขาได้กันหมดสามคนละหนึ่งแล้วนะเนี่ย
พลาอยู่พลาอยู่แค่ต้องเรียกพี่ใบฟ้าให้ได้แค่นั้นเอง
คนอย่าเพิ่งตอบได้ปะขอร้องขออันนึงขออันนึงขออันนึง
Girl I got you hypothese My love ก็อยากได้อะไรจัดให้ My love one of one Ain't nobody like me girl You know I bring the energy.
คุ้นคุ้น
รู้รู้ I know the energy I got the magic ป่ะคะของแอตลาส
Oh my god.
เขาเอาคะแนนที่น้อยสุดสองคน
เดี๋ยวเต้น เร็ว เต้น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 
I got the magic มันมีแค่นั้น หนูขอหนูขอลาก่อน
เชื่อเถอะว่ามันเป็นเพลงของ VIIS
นี่เราเองแน่เลย
พี่ขอละพี่ spoil บาร์บี้อุ๊บอุ๊บค่ะ
ข้อสุดท้าย
เฮ้ยงั้นหนูไม่หนูไม่เล่นแล้วกัน
เชียร์มาก
เฮ้ยหนูหนูไม่เล่นแล้วไม่เล่นแล้วไม่เล่นเรามีคะแนนแล้วเราไม่เล่นแล้ว
สองคนไปแล้วนะ
เขาทะเลาะกัน
พี่ต้องมาเข้ากลางไปนี่
ข้อสุดท้ายนะคะ
ใครก็คิดว่าฉัน ลายใครจะรู้ว่าฉันใครโอ้วายโอ้วาย
รายก็ได้ดอนใหม่วงวิสค่ะ
เราไม่ใช่ผู้แพ้
ไม่ยอมพูดชื่อตัวเองไง
แพ้เป็นพระ
ใช่ ใช่สิ ใช่เถอะ
It's okay.
เออ ใครก็คิดว่าฉันลาย
ลายจริง
ฉันครับ
พูดชื่อตัวเองมาตลอดจนข้อสุดท้าย
แบบท่องไว้แล้วอะ
หมดคะแนนหมดคะแนน
Number zero.
Number zero
ของจริง ของจริง Number four ของจริงเลย
พร้อมรู้บทลงโทษหรือยังคะ
ไม่น่าเลย
บทลงโทษก็คือผู้ที่ได้คะแนนมากที่สุด เดี๋ยวไปต่อกัน สามารถคิดบทลงโทษให้กับผู้แพ้
อุ้ยเกือบละเมื่อกี้เชียร์แบบว่าโดนอีกแล้ว
ดีอะคือแบบทาราก็แบบ ดีต่อไอมากเลย
อันนี้รายการแข่งมวยหรือเปล่า
ดูพี่หน่อยดูพี่หน่อย
อ่า
ให้ทาราทำเอกโยสาม ให้ทาราทำเอกโยสามทีค่ะ ไปไปทารา go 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 go.
เหมือนแค้นมากอะเชียร์นี่มันโจทย์ที่พวกฉันเคยให้เลยใช่ปะ
หนึ่งสองสามโอเคท่าที่สองหนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม
น้ำตา น้ำตาคลอ
ช็อก
จะจ้องตาจะใกล้กัน
แกคิดอะไรขึ้นมาจะว่าไง
เล่นอะไรไม่คิด แต่ว่าฉันคิดไง เกินไปไกลกว่าเพื่อนกัน
ให้ตอบให้เพื่อนไหม
ตอบ
ให้เพื่อนให้เพื่อน
ตอบให้เพื่อน
ตอบให้เพื่อนตอบไปก่อน
เริ่มที่ Cheers
โอเค
น่าจะง่ายไหม
ของเชียร์เหรอ
รู้ที่สุดของความแข็งแรงปะ
ใช่
คอเออ core body เป็นเป็นคน
เข่า
แข็งแรงมากเขาจะเต้นแข็งแรงที่สุดค่ะคนต่อไปหนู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 
เป็นคนที่สุดอะไรดีอะ
สุดสวย
สุดสวยเลยเหรอ
เออสำหรับหนูให้เป็นเรื่องของ energy แล้วกันเพราะว่าเป็นคนที่แบบ energy ไปสุดมาก
วันไหนที่เรากินน้ำตาลนะคะ ก็จะมี energy เยอะ
จะมากับโดนัทน้ำตาล
แล้ววันไหนที่ไม่กิน ก็สุดเหมือนกัน
ไม่แต่วันไหนที่ energy สูงมากคือ spread ให้ทุกคนแบบ ถ้าสัญญา energy เยอะทุกคนในห้องจะ energy เยอะหมด
เพราะถ้าหนูดีดทุกคนต้องดีดด้วย ไปที่พี่อะตอม ที่สุดแห่งความ
delay
delay เป็นคนแบบว่าไม่ว่าจะเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้น เขาจะมี react ที่ delay หลังจากนั้นไปอีก
จะเป็น feel แบบว่าเพื่อนสี่คนคุยกันปุ๊บพี่ตอมจะอะไรนะอะไรนะอะไรนะ
แต่จบแล้ว
ไม่ก็มีคนแบบ say something like ตลกอะแบบ say มุกอะไรอย่างเงี้ยแล้วผ่านไปห้านาทีพี่ตอมจะ
ห้านาทีนานไปป่ะ
มันเป็น fact พี่
มันเป็นเรื่องจริง ไปกันต่อที่พี่ปลายฟ้า ที่สุดเหรอ
สุด
ขำอะไรอ่ะ ที่สุดแห่งความเท่
เฮ้ย
เขาเป็นคนมี inner เท่ในตัวค่ะ แบบว่าไม่ว่าวันนั้นเขาจะแต่งตัวสวยหรือแต่งตัวหวานยังไงเขาก็จะเท่เดียว เพราะว่าเขาเป็นสุดเท่ของหนูเอง
ไหนโชว์กล้องเร็ว โชว์กล้องเร็ว
ขอให้ขอให้หนึ่งสองสาม
เออเห็นไหมมันเรียกได้
อย่าง ถูก
ไปที่ไหนล่ะ
คนสุดท้าย
ที่สุดแห่งความ
คือใช้คำว่าที่สุดแห่งความเป็นเด็กดีอะ
โอ้
หมายถึงแบบ
มันไม่เด็กดีเป็นคนดี
อ๋อเป็นคน
โตแล้ว
อ๋อโตแล้ว
ไม่ใช่เด็กแล้วแล้วหนูอายุสามขวบแล้ว
เป็นคนตรงต่อเวลามากแล้วก็ความรับผิดชอบสูงมาก
ใช่ใช่เป็นคนที่มีความรับผิดชอบสูงค่ะมีวินัย เป็นเรื่อง
เขา manage เก่ง
เป็นที่สุดแห่งคุณธรรม
จริง
ใช่
เพราะเราชอบไปวัด
สวดมนต์ทุกคืน น้องสวดมนต์ก่อนนอนทุกคืน
ที่สุดแห่งคุณธรรมค่ะ นั่นแหละคือคำตอบค่ะ
ถ้าเป็นเนื้อหาของเพลงนะคะ เพลงนี้ก็จะพูดถึงคนที่คิดไปไกลกว่าคำว่าเพื่อนนะคะ เหมือนแบบจะเป็นเอ่อ feel ว่าอีกฝ่ายหนึ่งอะค่ะทำให้เรารู้สึกเหมือนเราเป็นคนพิเศษ แต่เราไม่รู้ว่าที่เขาทำอะคือเขาแค่ friendly หรือว่าเขารู้สึกอะไรกับเราจริงๆ พวกเราก็เลยแบบต้องมานั่งคิดนั่งสงสัยนั่งแบบหวั่นไหวกับสิ่งที่เขาทำค่ะ
ใช่แล้วซึ่งนั่นก็คือแบบลิงก์กับตัว เอ็ม วี ของเราอะค่ะ ก็คือพวกเราทั้ง ห้า คนเหมือนแบบเป็นกลุ่มเพื่อนที่แบบไปแชร์อพาร์ตเมนต์ของพระเอกอ่าแล้วก็พอเข้าไปในนั้นอะมันก็จะเกิดมี moment หลาย ๆ อย่าง ระหว่างพวกเรากับพระเอก แล้วมันทำให้เรารู้สึกว่าแบบเฮ้ยคิดไปเองหรือเปล่าเขาเล่นไม่คิดหรือเปล่ายังไงอะไรอย่างงี้ก็แบบมีความสับสนอะไรอย่างงี้ค่ะ
เพลงเล่นไม่คิดของพวกเราอะค่ะ ได้พี่โฟเป็นโปรดิวเซอร์ของเพลงนี้ค่ะ ใช่ก็ตั้งแต่การทำเพลงเลยเนี่ย ตอนแรกที่ฟังก็เรารู้สึกตื่นเต้นนะ เพราะว่ามันเป็นเพลงแบบว่าสไตล์ใหม่ด้วยที่พวกเรายังไม่เคยได้แบบได้ร้องหรือว่าได้ทำตอนแรกก็ตื่นเต้น แต่ว่ามันสนุกค่ะพอได้ทำจริงๆแล้วรู้สึกว่าเออเพลงนี้พอเราได้ทำเพลงที่มัน medium ลงมาเนี่ย มันได้สื่อสารกับคนดูด้วยอารมณ์มากกว่าที่แบบเป็น perform ค่ะ
ใน เอ็ม วี เราก็ได้ใช้ผู้กำกับคนเดียวกับที่ทำ เอ็ม วี เพลงร้ายก็ได้ก็ได้ด้วยค่ะ มันเหมือน เหมือนเราได้กลับไปทำงานกับคนที่เราเคยทำงานด้วยแล้วเราก็เลยรู้สึกว่าสบายใจแล้วก็สนุกค่ะ แบบไม่เกรงตอนที่ถ่าย เอ็ม วี ก็สนุกมากค่ะ เอ็ม วี รอบนี้
ขอเพิ่มเติมในเรื่องของชุดนิดนึงแล้วกันนะคะ เพราะว่าวันนี้ชุดที่พวกเราใส่ก็พี่บุ๋มโพนี่สโตนเป็นคนทำให้ทางไลน์ก็ได้ Barbie Oops Oops แล้วก็เพลงเล่นไม่คิดด้วยค่ะ ชอบมากๆ
อืมค่อนข้างดีเลยนะคะ เหมือนทุกคนจะรู้พระเอก เอ็ม วี
ก่อนที่จะ
กัน
ก่อนที่จะปล่อย
ภายในชั่วโมงแรกที่ปล่อยไปเลยว่าแบบว่าเรามีพระเอก เอ็ม วี นะ คือทายกันเก่งมากๆเลยค่ะ หนูว่ามันก็ยากอยู่นะ เห็นแค่คางกับเห็นแค่ตาอะไรอย่างเงี้ย
ใช่เห็นหลังหัว
ถือว่ากระแสตอบรับค่อนข้างดีเลยค่ะ
ถ้าเอิ่มเป็นการร่วมงานกับพี่ฟอสค่ะเหมือนแบบตอนแรกพวกเราทั้ง ห้า คนก็รู้สึกเกรงๆนิดนึงเพราะไม่เคยไม่เคยเจอไม่เคยทำงานกับพี่เขามาก่อนค่ะ แต่เหมือนแบบพอพี่เขามานั่งคุยกับเราเรื่อยๆตอนแบบถ่ายฉากใน เอ็ม วี อะค่ะก็รู้สึกว่าพี่เขา friendly พี่เขาตลกมากๆเลยค่ะ
คือหนูอยากจะบอกว่าพวกเรามีส่วนร่วมในการถ่ายทำด้วยค่ะ
ใช่ใช่เอ่อถ้าเกิดทุกคนได้ดู เอ็ม วี นะคะ มันจะมีฉากที่เหมือนเป็น
หมุนขวด
หมุนขวด แล้วเป็น พี โอ วี ขวด อันนั้นเป็นพวกหนูหมุนกล้องกันเองค่ะ แบบพี่ทีมกล้องเขาเอากล้องมาวางไว้ แล้วก็บอกว่าหมุนเลยหมุนเลย แล้วถ้าท่อนไหนใครร้องให้หยุดตรงนั้นนะ พวกหนูสนุกกับตอนนั้นมากเลยค่ะ เหมือนเราเป็น ดี พี เอง
จริง ๆ วันแรกที่เจอพี่ฟอสก็รู้สึกว่าเก่งค่ะ เพราะว่าพี่เขาเอ่อเป็นครั้งแรกที่ที่แบบเรามีพระเอก เอ็ม วี เราก็ยังไม่เคยเล่นกับคนอื่นนอกจากพวกเรา ห้า คนกันเอง แล้วก็แต่พอได้เข้าฉากรู้สึกว่าพี่เขาคุยเก่งค่ะ แบบว่าเขาไม่ได้เงียบอย่างที่เราคิดแล้วเราก็ไม่ได้เงียบเหมือนกัน เราก็เลยคุยกันไม่หยุดเลยค่ะทีนี้ก็กลายเป็นแบบว่ามันไม่เกรงแบบเขาก็ละลายพฤติกรรมเราเราก็ละลายพฤติกรรมตัวเองด้วย ต่างคนต่างละลายกันค่ะ ไปมาก็ออกแนวสนิทเหมือนกันค่ะ
ของหนูพี่ฟอสคือหนูอ่ะอย่างที่เหมือนทุกคนไม่เคยเจอพี่ฟอสมาก่อน มันมี moment หนึ่งตลกมากของหนูอยากแชร์ให้ฟังก็คือตอนที่หนูแนะนำตัวเองกับพี่ฟอสหนูอะผ่านไปบอกพี่ฟอสว่าสวัสดีค่ะหนูเชียร์นะคะแล้วพี่ฟอสก็หันไปถามช่างแต่งหน้าว่า ผมแข่งอะไรอยู่อะพี่ มันก็จะเป็น moment ที่แบบ ฮะนิดนึงอะไรเงี้ยหนูว่ามันตลกดีค่ะ
ก็หวังว่าแฟนคลับพี่ฟอสนะคะจะมาดู เอ็ม วี พวกเรากันเยอะๆนะคะ มาดูความหล่อของพี่ฟอสนะคะ <laughs> จะได้จะได้ฟังเพลงพวกเราไปด้วยเพลินๆค่ะ ดูหน้าพี่ฟอสหล่อๆแล้วก็เพลงของพวกเราเพราะๆค่ะ <laughs>
เล่นอะไรไม่คิด แต่ว่าฉันคิดไง การไปไกลกว่าเพื่อนกัน พูดอะไรไม่คิด แต่ฉันคิดทุกคำก็มันรู้สึกแล้วไง เล่นอะไรไม่คิด แต่ว่าฉันคิดไง การไปไกลกว่าเพื่อนกัน พูดอะไรไม่คิด แต่ฉันคิดทุกคำก็มันรู้สึกแล้วไง
พูดคนนี้เป็นคนพูดน้อยต่อยหนัก
รักนะจุ๊บจุ๊บล้อเล่น ก็ อยากจะฝากถึงแฟนคลับทุกคน หรือว่าถึงจะไม่ใช่แฟนคลับแล้วเพิ่งรู้จักเราแล้วรู้สึกรักเราขึ้นมา ก็ขอบคุณมากๆนะคะ ที่เอ็นดูพวกเราแล้วก็สนับสนุนพวกเรามาตลอด พวกเราสัญญาเลยว่าจะพัฒนาตัวเองให้เก่งขึ้น ดียิ่งขึ้นในทุกๆ ปี ทุกๆวันทุกวินาทีที่ได้ซ้อมที่ได้หายใจอยู่บนโลกใบนี้ค่ะ แล้วก็ จะจะอุ้ยใจเย็นๆแล้วก็จะผลิตผลงานคุณภาพออกมาให้ทุกคนไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ
ตอนนี้นะคะก็ขอฝากผลงานเพลงใหม่ล่าสุดของพวกเราค่ะ เล่นไม่คิด Thoughtless ค่ะ ทุกคนสามารถไปรับชมได้แล้วนะคะ ทาง YouTube GNEST underscore official ค่ะ หรือว่าสามารถติดตามพวกเราทุกคนได้นะคะ ทาง VIIS Official ทุกแพลตฟอร์มเลยค่ะ
เล่นอะไรไม่คิด แต่ว่าฉันคิดไง การไปไกลกว่าเพื่อนกัน พูดอะไรไม่คิด แต่ฉันคิดทุกคำก็มันรู้สึกแล้วไง